ถ้าหากว่าคุณกำลังเครียดอยู่นะครับผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ให้จบครับเพราะผมเชื่อว่าคลิปนี้มันจะช่วยทำให้คุณมีสติมากขึ้นในการจัดการในความเครียดที่อยู่ในตัวคุณตอนนี้ครับผมอยากจะบอกครับว่าความเครียดเนี่ยครับเป็นเรื่องปกติที่เราทุกคนต้องเจอครับใครๆก็เจอได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนแก่หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอความเครียดหมดครับแต่แน่นอนครับว่าความเครียดเนี่ยมันไม่ดีเพราะมันส่งผลต่อสุขภาพจิตหรือถึงขั้นหนักมากๆก็คือส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยแต่ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันไม่ดีและเราไม่อยากให้มันเกิดแต่สุดท้ายความเครียดมันก็เกิดขึ้นได้ครับและเมื่อความเครียดมันเกิดขึ้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือควบคุมยังไงให้ความเครียดนั้นมันลดลงหรือควบคุมยังไงให้ความเครียดนั้นเนี่ยมันไม่บานปลายไปมากกว่านี้ซึ่งผมต้องบอกเลยครับว่ามันไม่ง่ายครับและมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปอยู่ที่เราครับต้องฝึกฝนมันให้ชินกับการรับมือกับความเครียดที่มันเกิดขึ้นในตลอดเวลาซึ่งผมอยากจะบอกครับว่าความเครียดเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยครับคิดบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคิดวนไปวนมาความเครียดเนี่ยครับมันไม่ได้เกิดจากการที่เราลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเราเครียดนะครับแต่มันเกิดการที่เราอะคิดเยอะกว่าทำมันถึงเกิดขึ้นมาเป็นความเครียดและโดยส่วนมากนะครับความเครียดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ครับแต่เราอะอยากจะควบคุมมันให้ได้แต่เราทำไม่ได้ไงมันก็เลยเครียดและเราก็ไม่สามารถปล่อยวางมันทิ้งลงไปได้มันถึงเกิดเป็นความเครียดขึ้นมาในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะครับเราต้องมาดูว่าเมื่อเกิดความเครียดแล้วจะทำยังไงให้ความเครียดนั้นเนี่ยมันลดลงนั่นก็คือข้อที่หนึ่งครับคุณต้องแยกแยะก่อนว่าความเครียดที่เกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นมาจากอะไรเพราะว่าเมื่อเรารู้ต้นเหตุของความเครียดนะครับเราจะรู้ว่าทางออกของมันเนี่ยคืออะไรคนเราเนี่ยครับจะสามารถเห็นทางออกได้ก็ต่อเมื่อเรามีสติเท่านั้นครับถ้าหากเราไม่มีสติเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นการแยกแยะเนี่ยว่าต้นเหตุของความเครียดคืออะไรเนี่ยมันจะทำให้เรามีสติและค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละจุดครับและเมื่อคุณค่อยๆแก้ปัญหาทีละจุดนั้นได้ความเครียดนั้นก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันอาจต้องใช้เวลาครับแต่ว่ามันลดลงแน่นอนยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าคุณกำลังเครียดที่คุณมีหนี้เยอะคุณลองกลับมาดูที่ต้นเหตุครับว่าคุณเป็นคนใช้เงินเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือว่าคุณมีแหล่งที่มาของรายได้น้อยเกินไปหรือเปล่าและเมื่อคุณรู้ต้นเหตุนี้คุณลองดูว่าทำยังไงให้ฉันใช้เงินลดลงหรือว่าทำยังไงให้ฉันมีแหล่งที่มาของรายได้มากขึ้นคุณก็ค่อยๆทำไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดและเมื่อคุณทำทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันมันจะทำให้หนี้ของคุณค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งนั่นส่งผลให้ความเครียดของคุณลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและข้อที่สองครับก็คือคุณต้องโฟกัสแต่สิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้นครับในชีวิตเราเนี่ยครับที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างรอบตัวเราครับที่เราไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมันมีสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับแต่คนส่วนมากเนี่ยครับคาดหวังว่าเราจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ครับมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เราควบคุมได้ซึ่งคนส่วนมากที่เครียดเนี่ยครับเพราะว่าอยากจะไปควบคุมไอ้สิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ความเครียดมันเลยเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราทำในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้จริงๆเนี่ยมันทำให้เราตระหนักรู้ครับว่าการที่เราเครียดในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น หลายๆคนคงไม่ทันตั้งตัว และก็เกิดปัญหาหลายๆอย่างที่ไม่สามารถควบคุมได้เกิดขึ้นมา ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเกิดความเครียด เพราะว่าโควิด สิบเก้า เราไม่สามารถควบคุมมันได้ แต่ถ้าหากว่าเรามีสติ เราจะรู้ว่ามันยังมีสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้อยู่ เพื่อให้ธุรกิจของเรามันสามารถดำเนินการต่อไปได้ ซึ่งถ้าหากคุณฝึกควบคุมในสิ่งที่คุณควบคุมได้ อย่างน้อยเราก็สามารถเดินไปในทิศทางที่มันดีขึ้นได้ มันจะไม่หยุดกับที่หรือแย่ลงแน่นอน และข้อที่สามครับก็คือคุณต้องปล่อยวางให้เป็นครับ ผมอยากจะบอกครับว่าเราจะเครียดกับทุกเรื่องครับถ้าหากเราปล่อยวางไม่เป็น ผมเข้าใจนะครับว่าการปล่อยวางเนี่ยมันยาก ซึ่งแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังไม่สามารถปล่อยวางได้ทุกเรื่อง เพราะผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่บางทีก็ไม่ได้มีสติอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าหากเราฉุกคิดขึ้นมาได้ครับเราจะรู้ครับว่าบางสิ่งบางอย่างครับต่อให้คิดให้ตายยังไง มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่ดี ผลลัพธ์มันก็ยังคงเหมือนเดิม ซึ่งถ้าหากเราเข้าใจข้อนี้ครับเราจะสามารถยอมรับและเดินไปข้างหน้าได้ครับแต่แน่นอนครับว่าการปล่อยวางเนี่ยครับมันก็ต้องฝึกฝน ฝึกคิดฝึกทำบ่อยๆ เพื่อให้เราเนี่ยชินกับการรับมือกับความเครียดทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นได้ และถ้าหากคุณทำได้ คุณจะเป็นคนที่เครียดน้อยลง และคุณจะมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีขึ้น ซึ่งสิ่งนี้คุณสามารถฝึกฝนมันได้ตั้งแต่วันนี้ครับ ปัญหาเมื่อมันเกิดขึ้นมาได้ครับ มันก็มีทางออกเสมอครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ผม Chong Charis ครับ